ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะ สภากาชาดไทยเชิญชวนคนไทยค่ะ มารวมพลังบริจาคโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วยเนื่องในวันกาชาดโลกค่ะ แปด พฤษภาคมนะคะเป็นวันกาชาดโลกค่ะ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย เชิญชวนคนไทยค่ะ มารวมพลังบริจาคโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วย เนื่องในวันกาชาดโลกระหว่างวันที่ หกถึงเก้า พฤษภาคมนี้ ภายใต้แนวคิด On the Side of Humanity ค่ะ ยืนหยัดเคียงข้างมนุษยชาติบริจาคโลหิตได้ ณ ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาตินะคะ ทุกหน่วยทั่วประเทศ รวมถึงที่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็ยังมีหน่วยภาคบริการโลหิตแห่งชาตินะคะ สิบสอง แห่งนะคะ ที่จะมีการเปิดพื้นที่นะคะ ให้ประชาชนสามารถไปบริจาคโลหิตกันได้ และถ้าหากคุณบริจาคในช่วงนี้นะคะ ก็ยังจะได้รับเสื้อยืดนะคะ Blood Donation เป็นที่ระลึกอีกด้วย ซึ่งสำหรับกิจกรรมนะคะในวันกาชาดโลกนะคะ ที่จัดขึ้นในปีนี้เนี่ยศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะ สภากาชาดไทยจึงขอเชิญชวนคนไทยทุกคนมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการเฉลิมฉลองวันกาชาดโลก ด้วยการบริจาคโลหิตตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรม Share and Post เรื่องราวความประทับใจเกี่ยวกับการบริจาคโลหิต ภายใต้แนวคิดยืนหยัดเคียงข้างมนุษยธรรม ผ่าน Facebook ส่วนตัวของคุณผู้ชมค่ะ เช็คอินสถานที่บริจาคโลหิต ตั้งค่าเป็นสาธารณะนะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กว่า On the side of humanity ค่ะลุ้นรับรางวัล ยี่สิบ รางวัล เนื่องในวันกาชาดโลกปีนี้ด้วยค่ะ